เอาและคุณอยู่กับผม SayHi 19 และนี่คือ History Side of East Bay Dragon MC เรื่องราวของ East Bay Dragon MC สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม SayHi 19 และนี่คือ History Side East Bay Dragon MC เรื่องราวของ East Bay Dragon MC หนึ่งในคลับมอเตอร์ไซค์ของอเมริกาที่หลายคนเนี่ยไม่ค่อยพูดถึงกัน เนื่องจากทาง East Bay Dragon MC เนี่ยเป็นคลับที่มีขนาดเล็กไม่ได้ใหญ่โตมากอยู่ในแถบแคลิฟอร์เนียของประเทศอเมริกา สมาชิกภายในคลับทุกคนจะเป็นคนผิวสีดำและก็มีเชื้อสายของแอฟริกันทั้งสิ้น และผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่คุ้นสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ MC ที่เป็นคนผิวดำถ้าหากท่านใดได้ทำการติดตามช่อง SayHi 19 ที่ได้มีการทำเรื่องราวเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์คลับหรือว่าเรา MC มาอย่างเนิ่นนาน ทุกคนเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าส่วนมากที่ผมเล่าไป คลับเหล่านั้นก็จะเป็นคนอเมริกันผิวขาว ไม่ก็เป็นชาวลาติน ชาวฮิสแปนิก หรือว่ามีเชื้อสายของเม็กซิกันอเมริกัน เป็นคนผิวสีน้ำตาลนะครับ ไม่มีใครเป็นผิวสีดำเลย เนื่องจากแต่ละคลับส่วนมากเขาจะมีกฎว่าเขาจะไม่รับคนผิวดำเนี่ยเข้ามาภายในคลับ เนื่องจากในตอนนั้นในการก่อตั้งคลับของพวกเขา มันมีการเหยียดสีผิวที่เรียกได้ว่ารุนแรงเอามากๆเลยนะครับ และพวกเขาเองก็มองว่าคนผิวดำเหล่านี้ เป็นคนที่มีฐานะทางสังคมเนี่ยต่ำต้อยกว่าพวกเขา พวกเขาจึงไม่ยินยอมรับสมาชิกผิวดำเนี่ยเข้ามาร่วมคลับมากสักเท่าไหร่ จึงทำให้มีการก่อตั้งคลับมอเตอร์ไซค์ที่เปิดรับสมาชิกเฉพาะคนผิวดำและมีเชื้อสายแอฟริกันขึ้นมานั่นเอง และคลับมอเตอร์ไซค์ที่เห็นได้ชัดมากที่สุดนั่นคือ East Bay Dragon MC ที่เราเนี่ยจะมาทำความรู้จักพวกเขากันในวันนี้ ว่าพวกเขาเป็นใครมาจากไหน มีที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเข้าสู่เนื้อหาของ East Bay Dragon MC กันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย ทั้งวิดีโอและก็รูปภาพภายในคลิปวิดีโอของ East Bay Dragon MC ในบางครั้งมันอาจจะมีเนื้อหาไม่ตรงกับเรื่องเล่าสักเท่าไหร่ เนื่องจากวิดีโอและก็ภาพประกอบบางภาพมันหายากเอามากๆ ก็ถือว่าเอาไว้ดูเล่นๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ฟังเรื่องราวไปด้วย ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมันมากนะครับผมเพื่ออรรถรสในการรับฟังนั่นเอง ถ้าหากจะต้องพูดถึงเรื่องราวของ East Bay Dragon MC แล้วเนี่ย เราอาจจะต้องย้อนกลับไปไกลตั้งแต่ช่วงหลังจบสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้ราวๆสัก 6-7 ปี ครอบครัวของเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าโทบี้ จีน เลวิงตัน พวกเขาได้พากันอพยพย้ายถิ่นฐานบ้านเกิดจากลุยเซียนา เข้ามาตั้งรกรากทำมาหากินในเมืองโอ๊กแลนด์รัฐแคลิฟอร์เนียในปี 1955 ประกอบกับช่วงเวลานั้นในแคลิฟอร์เนียเนี่ยเหล่า street gang หรือว่าแก๊งข้างถนนมากมาย ได้มีการก่อกำเนิดขึ้นและก็มีการตั้งรกราก มีการขยายอำนาจเนี่ยไปทุกหย่อมหญ้าภายในเมือง และตัวของโทบี้เองในตอนนั้นเขาก็เป็นวัยรุ่น และก็มีน้องๆมากมายเนี่ยที่ต้องดูแล มันทำให้เขากังวลว่าถ้าเกิดยังอยู่แบบนี้ต่อไป น้องๆ แล้วก็เพื่อนๆในชุมชน ต่างจะต้องเข้าเป็นสมาชิกของเหล่า street gang หรือแก๊งข้างถนนอย่างแน่นอน ตัวของโทบี้เลยมีการจุดประกายนะครับในการสร้างกลุ่มรถยนต์ขึ้นมา เพื่อให้ผู้คนในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นลูกเล็กเด็กแดงต่างๆเนี่ยเข้ามารวมตัวกันภายในกลุ่มนะครับ เพื่อเป็นการปกป้องพวกเขาไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ street gang หรือว่าแก๊งข้างถนนเหล่านั้น โดยมีการให้ชื่อกลุ่มของตัวเองว่า Dragon Car Club โดย Dragon Car Club จะเป็นกลุ่มรถยนต์ที่นำเอาเหล่าเด็กๆ แล้วก็ผองเพื่อนในละแวกชุมชนเนี่ยเข้ามารวมตัวกันโดยมีโทบี้เป็นผู้นำในตอนนั้น และตัวของโทบี้ก็มักจะพาเหล่าสมาชิกของเขาออกไปขับรถตระเวนเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ตามภาษาวัยรุ่น พอตกกลางคืนก็จะพากันไปยังไนท์คลับไปยังบาร์ต่างๆนะครับ ไปเต้นรำไปดื่มกินกันตามภาษาวัยรุ่นของพวกเขานั่นแหละ โดยตัวของโทบี้และก็สมาชิกภายในกลุ่มทุกคน จะเป็นคนผิวดำนะครับ เป็นคนที่มีเชื้อสายแอฟริกัน แอฟริกันอเมริกันเป็นคนผิวดำนั่นเอง และบ่อยครั้งที่กลุ่ม Dragon Car Club จะมีการขับรถออกไปตระเวนเที่ยวหรือว่าไปตามสถานที่กลางคืนมากมาย พวกเขามักจะโดนดูถูกเหยียดหยามในเรื่องของสีผิว และก็มีการถูกพูดเหยียดสัญชาติ และเรื่องนี้เองมันจึงกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้กลุ่มของโทบี้ได้มีเรื่องทะเลาะวิวาทมีเรื่องชกต่อยกับชาวบ้านชาวช่องภายในเมือง และเมื่อมันหลายครั้งเข้า พวกเขาก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ต่างเพ่งเล็งและก็มีการจับกุมอยู่บ่อยครั้งนะครับทำให้สมาชิกบางส่วนเนี่ยต้องเข้าไปนอนในคุกประมาณ 5-7 วันก่อนได้รับการประกันตัวออกมา และสิ่งที่สำคัญมากๆในตอนนั้น คือกลุ่มของ Dragon Car Club ได้มีการประกาศตัวเป็นศัตรูเป็นปฏิปักษ์กับทาง street gang มากมายในทาง East และก็ West Oakland นะครับ ซึ่งกลุ่มของโทบี้อย่าง Dragon Car Club เนี่ยก็มีความชำนาญและก็ขึ้นชื่อ ในการทะเลาะวิวาทในการต่อยตี รวมถึงพวกเขายังมีทักษะในการใช้อาวุธระยะประชิดที่เรียกได้ว่าเก่งเอามากๆเลย และก็สามารถที่จะขับไล่เหล่า street gang มากมาย ออกไปจากบริเวณย่านที่พวกเขาอยู่ ก็เรียกได้ว่าเป็นดั่งผู้พิทักษ์ภายในเมืองนั่นเองนะครับผมเพื่อไม่ให้มีใครเนี่ยเข้ามารังแกหรือว่าพาคนของเขาเนี่ยออกไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควรได้ และด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการที่พวกเขาไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทชกต่อยกับชาวบ้านชาวช่อง อันนำมาซึ่งเหตุที่ถูกจับยัดเข้าห้องขังและนอนกินข้าวแดงกันไป 7-8 วัน หรือแม้กระทั่งการมีเรื่องกับเหล่า street gang ทำให้หลายครั้งรถยนต์ของพวกเขาเนี่ยมันได้รับความเสียหายจากการถูกทุบตี หรือการขับชนอะไรต่างๆ อยู่ตลอดเลยนะครับ และแน่นอนว่าการซ่อมบำรุงหรือว่าการเปลี่ยนอะไหล่ของรถยนต์ เรียกได้ว่ามีราคาสูงเอามากๆ ซึ่งแน่นอนว่ากลุ่มของ Dragon Car Club ที่เป็นวัยรุ่นในตอนนั้น ก็ไม่มีกำลังทรัพย์มากพอที่จะเอาไปเปลี่ยนหรือว่าไปซ่อมมากสักเท่าไหร่ เพราะเนื่องจากทางบ้านของพวกเขาก็ไม่ได้มีฐานะที่ร่ำรวยอะไรมากนัก และก็ต้องทนขับรถยนต์ที่มีสภาพพังๆแบบนั้นไปก่อนนะครับ เนื่องจากยังไม่มีเงินเอาไปซ่อมมันนั่นเอง จนทำให้ครั้งหนึ่งทางโทบี้ที่เป็นผู้นำกลุ่มเนี่ยเกิดความคิดที่อยากจะยุบกลุ่มของ Dragon Car Club ขึ้นมา เนื่องจากเขาไม่มีความสามารถมากพอในการที่จะดูแลกลุ่มให้เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ความคิดณตรงนั้นของโทบี้ก็ต้องจบลง เนื่องจากได้เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของเขาที่มีชื่อว่าซอนนี่เบเกอร์ โดยทาง SayHi 19 เองก็ได้มีการกล่าวถึงซอนนี่เบเกอร์ไปบ้าง ในคลิปวิดีโอของ Hell Angel ที่เราได้ทำเอาไว้ ซึ่งณในขณะนั้นเองตัวของซอนนี่เบเกอร์ได้ดำรงตำแหน่ง President หรือว่าประธานคลับของ Hell Angel ก็ได้มีโอกาสมานั่งพูดคุยกับทางตัวของโทบี้ มีการให้คำแนะนำต่างๆมากมาย ว่าให้โทบี้เองลองเปลี่ยนจากคลับรถยนต์เนี่ยมาเป็นคลับมอเตอร์ไซค์ดูไหม เนื่องจากรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมีค่าซ่อมบำรุงการบำรุงรักษารวมถึงการเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยมีราคาที่ถูกกว่าอะไหล่ของรถยนต์ไปอย่างมาก และสุดท้ายหลังจากที่โทบี้ได้มีการนั่งพูดคุยและก็ได้รับคำแนะนำจากซอนนี่เพื่อนเก่าเพื่อนแก่แล้ว เขาจึงได้มีการตัดสินใจเปลี่ยนจากกลุ่มรถยนต์มาเป็นคลับมอเตอร์ไซค์แทนในปี 1959 โดยให้ชื่อกลุ่มของเขาว่า East Bay Dragon Motorcycle Club หรือว่า East Bay Dragon MC โดยคำว่า East Bay ที่เป็นคำนำหน้าของคลับเลยเนี่ยจะมีความหมายว่าท่าเรือทางตะวันออกของเมืองโอ๊กแลนด์ซึ่งเป็นที่ตั้งคลับเฮาส์ของพวกเขาและก็เป็นถิ่นกำเนิดของคลับด้วย โดยในช่วงแรกในการก่อตั้ง East Bay Dragon MC ขึ้นมา ก็จะมีทางโทบี้นี่แหละครับ เป็นประธานคลับคนแรกของทางกลุ่ม และแน่นอนว่าสมาชิกชุดแรกเนี่ยก็มาจากกลุ่มเดิมอย่าง Dragon Car Club ของพวกเขา ก็ได้มีการผันตัวในการซื้อรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเอามาคลับมารวมกลุ่มแทนกันนั่นเอง คลับอย่าง East Bay Dragon MC พวกเขาจะใช้รถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ของทาง Harley Davidson เป็นยานพาหนะหลักของทางคลับ เนื่องจากพวกเขาเห็นว่า Harley Davidson เนี่ยเป็นรถมอเตอร์ไซค์ของสัญชาติอเมริกา ผลิตในอเมริกา เหมือนเป็นการส่งเสริมทางด้านอาชีพและก็รายได้ให้กับคนในชาติไปในตัว แต่ว่าในตอนนั้นในเมืองโอ๊กแลนด์ของแคลิฟอร์เนีย มันจะมี dealer หรือว่าตัวแทนจำหน่ายรถของ Harley Davidson อยู่เพียง 2 เจ้า แต่ก็ไม่มีเจ้าไหนเลย ที่จะจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ให้กับคนผิวดำในตอนนั้น มันเลยทำให้เหล่าสมาชิกของเหล่า East Bay Dragon MC เนี่ยจะต้องมีการซื้อรถมอเตอร์ไซค์ Harley Davidson แบบเป็นมือสองแบบที่ใช้แล้ว เอามาใช้ก่อนนั่นเอง เนื่องจากไม่มีใครยอมจำหน่ายรถแบบเป็นมือหนึ่งให้พวกเขาเลย แต่นั่นก็ทำให้เหล่าสมาชิกหลายคนเนี่ยได้ประหยัดต้นทุนประหยัดงบไปเป็นอย่างมาก เนื่องจากรถ Harley Davidson แบบมือสองในตอนนั้น มีราคาเริ่มต้นที่ 30 จนถึง 100 เหรียญ แต่ว่าถ้าเป็นมือหนึ่งเนี่ยราคา 500 เหรียญเลย ก็เรียกได้ว่าประหยัดไปได้ประมาณสักโอ้โหหลายเท่าเลยนะครับผม และการเปิดรับสมาชิกของทางคลับ พวกเขาจะเปิดรับเฉพาะผู้ชายที่มีผิวสีดำและก็มีเชื้อสายแอฟริกันเพียงเท่านั้นนะครับผมถึงจะเข้ามาเป็นสมาชิกได้ และภายในคลับเองก็จะไม่มีการเปิดรับ prospect หรือว่าเด็กฝึกงานเข้ามาภายในคลับนะ ส่วนมากที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็น full pad เลย หากใครมีความประสงค์ที่อยากจะเข้าเป็นสมาชิกภายในคลับแล้วเนี่ย ให้มีการไปแจ้งนะครับว่าอยากเข้าร่วมคลับด้วยอยากเป็นสมาชิกด้วย ซึ่งทางคลับเองก็จะรับคำขอเอาไว้นะครับ แล้วก็ให้ผู้คนเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่า hang around หรือว่าเป็นคนที่สามารถเข้ามาปาร์ตี้ออกไปขับมอเตอร์ไซค์ด้วยกันได้อะไรได้ไปก่อน หากมีความเหมาะสมที่มากพอ เขาจะถูกเสนอชื่อให้เข้าเป็นสมาชิกในภายหลังนั่นเอง และด้วยความที่ East Bay Dragon MC เนี่ย เขาเปิดรับสมาชิกแต่คนผิวดำเข้ามา ซึ่งถูกเรียกว่า All Black Motorcycle Club หรือคลับมอเตอร์ไซค์สำหรับคนผิวดำ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าในเมืองของแคลิฟอร์เนียเนี่ย ไม่ได้มีแค่ East Bay Dragon MC เพียงคลับเดียว ที่มีการเปิดรับสมาชิกที่เป็นคนผิวดำ แต่มันยังมี Big Wheel MC อีกหนึ่งคลับนะครับผมที่มีการเปิดรับสมาชิกผิวดำเช่นกัน แต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ East Bay Dragon MC กันก่อนนั่นเอง และอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นของสำคัญของทางเหล่า MC เลย นั่นคือเสื้อเวสที่มีการปัก patch ต่างๆ ลงไปบนตัวเสื้อเพื่อแสดงให้เห็นว่า พวกเขาเป็นใครมาจากไหนอยู่คลับไหนอยู่เขตไหนกันนั่นเอง และสำหรับทาง East Bay Dragon MC พวกเขาก็มีเหมือนกัน แต่ว่าในช่วงแรกที่มีการก่อตั้งคลับและใช้กันเขาจะไม่ได้ใช้เสื้อเวสที่เป็นเสื้อกั๊กหนังนะครับ เขาจะใช้เป็นเสื้อกั๊กยีน มีการปัก patch ขนาดใหญ่ลงบนกลางหลังเลยนะฮะ แล้วก็จะมีตัวล็อกเก็ตเป็น patch ด้านบนด้านล่างนะครับ ที่จะบ่งบอกชื่อคลับแล้วก็เขตที่พวกเขาเนี่ยสังกัดอยู่ โดยตัวโลโก้ของทางคลับ East Bay Dragon MC ก็แน่นอนครับว่า East Bay Dragon มันต้องเป็นมังกรฮะที่มีตัวสีเขียวตัวขนาดใหญ่เลยแปะอยู่ข้างหลังนะครับ และก็มีการใช้ตัวอักษรที่เป็นสีแดง พื้นหลังเป็นสีเหลืองหรือว่า Red and Gold ที่ไปคล้ายกับ Bandidos MC นะครับผม ซึ่งเวลาพวกเขาเนี่ยขับรถออกไปไหนมาไหนผู้คนจะสังเกตได้ง่ายเลยว่าเป็นคนของคลับ East Bay Dragon MC เนื่องจากมีตัว patch ที่ใหญ่มากนะครับผมก็คือเกือบเต็มเสื้อนะครับเดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ดูแล้วกันเกือบเต็มเสื้อเลย ก็เรียกได้ว่าเห็นชัดเด่นเป็นสง่าเลยนั่นเอง โดยที่สมาชิกแต่ละคนภายในคลับ พวกเขาเองก็มีหน้าที่การงานมีการทำงานเป็นของตัวเอง แต่ว่าถ้าเกิดวันไหนว่างๆ หรือว่ามีโอกาสเหมาะๆเนี่ย พวกเขาจะหยิบเสื้อเวสหรือว่าเสื้อแจ็คเก็ตขึ้นมานะครับผมแล้วก็ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปรวมตัวกันยังคลับเฮาส์ที่ตั้งอยู่ในเมืองโอ๊กแลนด์แคลิฟอร์เนีย เพื่อมาปาร์ตี้สังสรรค์ดื่มกิน และออกไปขับรถมอเตอร์ไซค์ไปออกทริปกันนั่นแหละครับผม เป็นกิจกรรมยามว่างที่พวกเขาเนี่ยมักจะทำกัน จนเข้าสู่ช่วงปี 1960 นอกจากคลับมอเตอร์ไซค์และก็เหล่า street gang ที่ได้มีการเริ่มขยายตัวและก็เติบโตเป็นวงกว้างไปทั่วอเมริกา นอกจาก 2 กลุ่มนี้แล้ว มันยังมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงมากๆ ที่ก่อตั้งขึ้นมาในเมืองโอ๊กแลนด์เช่นกัน นั่นคือกลุ่ม Black Panther Party เป็นกลุ่มที่มีการเรียกร้องสิทธิและก็เสรีภาพให้กับคนผิวดำในสมัยนั้น ต้องบอกกันก่อนเลยว่าในสมัยนั้นเนี่ยการเหยียดเชื้อชาติการเหยียดสีผิวของคนผิวดำในอเมริกา เป็นอะไรที่รุนแรงและก็โหดร้ายเอามากๆ คนผิวดำแทบจะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์หรือว่าเข้าถึงสวัสดิการของรัฐเท่าที่ควร การเรียกร้องหรือว่าการร้องขออะไรต่างๆเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ รวมถึงเรื่องคำด่าทอ การใช้คำพูดในการเหยียดสีผิวและก็เหยียดเชื้อชาติของพวกเขา เรียกได้ว่าเป็นเรื่องปกติบนท้องถนนในเวลานั้น มีการแบ่งชนชั้นกันอย่างชัดเจน คนผิวดำเนี่ยมักจะถูกมองว่าเป็นพวกที่อยู่ล่างๆเสมอนะครับ ไม่มีสิทธิ์ขึ้นมา หรือว่ามีสิทธิ์เทียบเท่ากับคนขาว ยกตัวอย่างกันให้เห็นภาพแบบง่ายๆเลยละกัน คือในตอนนั้นพวกร้านค้าต่างๆที่เป็นคนผิวขาวหรือว่าบูชาลัทธิคนขาวเนี่ย พวกเขาจะไม่เปิดบริการให้กับคนผิวดำเลย ถ้าเกิดคนผิวดำเข้ามาในร้านเนี่ยก็เรียกได้ว่าจะถูกไล่ออกไปอย่างหมูอย่างหมาเลยนะครับ ถ้าเกิดยังมีการฝ่าฝืนเข้ามาในร้านอีก คนเหล่านั้นเนี่ยจะโทรแจ้งตำรวจให้มีการมาล่าคนผิวดำเนี่ยออกไปจากร้านของพวกเขา มีการทะเลาะวิวาทและก็รุมทำร้ายคนผิวดำอยู่ตามท้องถนนมากมาย จนมาทำให้เกิดการรวมตัวกันเป็น street gang หรือว่าแก๊งข้างถนนขึ้นมามากมายนะครับ เพื่อที่จะปกป้องพวกเขาจากเหตุการณ์เหล่านี้ และในปี 1966 ก็ได้มีการก่อกำเนิดกลุ่มอย่าง Black Panther Party ขึ้นมา เพื่อทำการเรียกร้องสิทธิต่างๆให้กับคนผิวดำในตอนนั้น ซึ่งหลายคนก็มักจะสับสนระหว่าง Black Panther Party กับ East Bay Dragon MC ว่าพวกเขาทั้งสองกลุ่มเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกัน แต่ซึ่งแน่นอนครับว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน กลุ่มนึงเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เรียกร้องสิทธิเสรีภาพให้กับคนผิวดำ ส่วนอีกกลุ่มก็จะเป็นคลับมอเตอร์ไซค์นะครับ มีแนวคิดมีวิธีการต่างๆเนี่ยที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่ายังไงก็ดีพวกเขาเหล่านี้ทั้งสองกลุ่มก็มีความเชื่อมโยงซึ่งกันและกันอยู่บ้าง ในปี 1967 สมาชิกคนหนึ่งของ East Bay Dragon MC ได้ทำการเปิดร้านอาหารในเมืองโอ๊กแลนด์ที่ถัดจากคลับเฮาส์ของพวกเขาไปไม่ไกล และมักจะมีสมาชิกของ Black Panther Party 2 คนที่มีชื่อว่าฮิวอี้นิวตันและก็บ๊อบบี้ซิลซึ่ง 2 คนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นผู้ก่อตั้งของกลุ่ม Black Panther Party กันเลย พวกเขาเนี่ยมักจะเข้าไปในร้านอาหารของสมาชิก East Bay Dragon MC เพื่อเข้าไปรับประทานอาหารอยู่ในนั้นเป็นประจำ นี่เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ทั้งฮิวอี้และก็บ๊อบบี้ได้มีการพบปะพูดคุยกับสมาชิกของ East Bay Dragon MC อยู่เป็นประจำ พวกเขาเลยได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดทัศนคติต่างๆ มากมายเพื่อเอาไปปรับใช้กับกลุ่ม Black Panther Party ของพวกเขา เลยทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองกลุ่มอย่าง Black Panther Party และก็ East Bay Dragon MC มีความสนิทสนมกลมเกลียวเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกัน และในปีเดียวกันนี้เอง มีเหตุการณ์ปะทะด้วยอาวุธปืนกันภายในเมืองโอ๊กแลนด์ระหว่าง Black Panther Party กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในระหว่างที่พวกเขาเนี่ยกำลังเดินประท้วงกันอยู่ทำให้ฮิวอี้นิวตันหนึ่งในผู้ก่อตั้งของกลุ่ม ถูกจับกุมนะครับ และก็ต้องเข้าไปนอนกินข้าวแดงในซังเตกับสมาชิกอีกหลากหลายคนทำให้สมาชิกที่หลงเหลืออยู่ของ Black Panther Party ได้มีการรวมเข้ากับสมาชิกบางส่วนของ East Bay Dragon MC ในการลงไปบนท้องถนน ในการเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวฮิวอี้นิวตันและก็สมาชิกอีกหลากหลายคนที่ถูกจับไป และทาง East Bay Dragon MC เนี่ยก็ยังคงให้การสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ มากมายของ Black Panther Party มาโดยตลอด จนมาถึงในปี 1982 กลุ่มของ Black Panther Party ก็ได้มีการยุบตัวลงไป สมาชิกบางส่วนของกลุ่มที่ยังคงหลงเหลือเนี่ยได้มีการเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับทางคลับ East Bay Dragon MC ที่เป็นพันธมิตรกันมาโดยตลอด นอกจากนี้ East Bay Dragon MC เนี่ยก็ยังคงมีการเข้าร่วมกิจกรรมการกุศลภายในเมืองต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์ให้ผู้คนเนี่ยได้ตระหนักถึงเรื่องของมะเร็งเต้านม โรคเอดส์และก็ความรุนแรงบนท้องถนน ซึ่งมันสามารถที่จะเกิดได้กับทุกคนและก็ทุกเวลา หรือว่าทุกที่ภายในเมืองเลย และในทุกวันแรงงานของทุกปี East Bay Dragon MC ก็จะมีการจัดปาร์ตี้ และเปิดรับบริจาคเพื่อระดมทุน รวมถึงมีการเปิดรับบริจาคอุปกรณ์การเรียนต่างๆ เพื่อมอบให้กับครอบครัวที่มีการขาดแคลนเรื่องของทุนทรัพย์ และก็โอกาสในการศึกษา ให้พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะมีอุปกรณ์เพียบพร้อมในการเรียนให้มากขึ้น รวมถึงมีการนำเอาเงินบริจาคบางส่วน เข้าไปซื้อชุดนักเรียนและก็อุปกรณ์การเรียน มอบให้เด็กในละแวกแถวบ้านนะครับ รวมถึงในวันคริสต์มาสทางคลับเองก็จะมีการนำไก่งวงไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านนะฮะที่ไม่ค่อยมีคุณทรัพย์เท่าไหร่เนี่ยในการซื้อของกินของใช้ รวมถึงในวันคริสต์มาสหรือว่าวันขอบคุณพระเจ้าเนี่ยพวกเขาจะมีการนำเอาไก่งวง ไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านชาวช่องที่มีความขาดแคลนในเรื่องราวของอาหาร ให้พวกเขาเหล่านั้นได้มีของกินนะครับผมในตลอดช่วงเวลาหน้าหนาวนั่นเอง และยังมีการสวมชุดซานตาคลอสและขับขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปตามจุดต่างๆ ภายในเมือง เพื่อนำเอาของเล่นเนี่ยไปแจกให้เหล่าเด็กๆเหล่านั้นนะครับผมก็เป็นคลับที่น่ารักนะฮะ มีการทำการกุศลนะ มีการทำประโยชน์ต่างๆ ให้คนภายในเมืองด้วย โอ้โห รู้สึกชอบคลับนี้มากๆเลยครับ โดยทางคลับอย่าง East Bay Dragon MC ถูกจัดให้อยู่ในประเภทของ Outlaw Motorcycle Club หรือคลับมอเตอร์ไซค์นอกกฎหมายเหมือนดังคลับอื่นๆที่เคยเล่าไปนะครับ แต่เท่าที่ผมหาข้อมูลมาจริงๆเนี่ย ผมยังไม่ได้พบเห็นการกระทำผิดกฎหมายใดๆของทางกลุ่มเลย หรือว่าถ้าเกิดใครมีข้อมูลมีเรื่องเล่า หรือว่ามีลิงก์ข่าวอะไรเนี่ยก็รบกวนแปะไว้ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านไปติดตามนั่นเอง เราจะได้มาคุยกันแบบรู้เรื่องนะครับผม และซึ่งในปัจจุบันเนี่ยทาง East Bay Dragon MC ก็ยังคงมีอยู่นะครับ ตั้งอยู่ในเมืองโอ๊กแลนด์แคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นเพียงที่เดียวในอเมริกาและก็ที่เดียวในโลก ที่มีคลับของ East Bay Dragon MC เนี่ยตั้งอยู่ เนื่องจากพวกเขาไม่มีนโยบายในการขยายสาขาออกไปนอกแคลิฟอร์เนียเลยนะครับ ให้มันอยู่แค่ในแคลิฟอร์เนียก็พอ และก็ยังคงมีการเปิดรับสมาชิกมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งณตอนนี้นะครับทางโทบี้เนี่ยที่ผมเล่าไปตอนต้นก็ได้เสียชีวิตลงไปตั้งแต่ช่วงปี 2020 แล้วนะครับผม ยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ กิจกรรมส่วนมากของพวกเขานั่นคือการรวมตัวกันออกไปขับรถมอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวนะครับ และก็มีการชอบปาร์ตี้สังสรรค์ชอบนั่งเล่นโดมิโนด้วยกัน ชอบทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน คือพวกเขาเนี่ยจะเป็นคนที่มีการงานทำเนาะ วันไหนมีเวลาว่างก็จะมีการนัดรวมตัวกันออกมาทำกิจกรรมนั่นแหละครับ และทางคลับอย่าง East Bay Dragon MC เองก็เป็น Inspiration หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับซีรีส์ยอดนิยมอย่าง Son of Anarchy ที่ได้มีการนำเอาคลับของพวกเขาเอาไปเขียนใหม่นะครับ เป็น based on ให้กับ Grim Bastard ซึ่งเป็นคลับของคนผิวดำซึ่งอยู่ใน Series เช่นกัน สามารถไปหารับชมกันได้ทาง Disney Plus Hotstar นะครับ ผมสนุกมากๆเลยสำหรับ Son of Anarchy และทางช่องเราก็เคยทำรีวิวเอาไว้คร่าวๆแล้วนะครับ ไปหารับชมกันได้ และนี่คือที่มาที่ไปทั้งหมดและข้อมูลทั้งหมดของทาง East Bay Dragon MC คลับมอเตอร์ไซค์สำหรับคนผิวดำในเมืองแคลิฟอร์เนีย เป็นข้อมูลที่ผมหามาได้นะครับ ผมหวังว่ามันคงน่าจะพอทำให้หลายคนเนี่ยเข้าใจแล้วก็รู้จักคลับนี้มากขึ้น ข้อมูลมันมีน้อยพอสมควรนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากต้องขออภัยด้วยละกัน ใครมีข้อมูลตรงไหนอยากจะเพิ่มเติมอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ มีเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปสืบค้นเพิ่มเติม หรืออาจจะเอามาทำให้ต่อนั่นเอง เอาละครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ East Bay Dragon MC นะครับที่ผมเนี่ยได้หามาไว้แล้วนั่นเอง หากมีข้อผิดพลาดตรงไหนต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย เดี๋ยวต่อไปเราจะทำเกี่ยวกับอะไรเนี่ย รอติดตามชมกันได้เลยครับ รับรองสนุกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ